สาธุชนผู้มีบุญจากวัดภาวนามอนทรีออลค่ะ ได้จัดงานบุญพิเศษวันวิสาขบูชา ฉลองพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปี แห่งการตรัสรู้ธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลังจากทุกท่านได้นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ใสแล้วนะคะ กัลยาณมิตรกุดแก้วพันธวงศ์และกัลยาณมิตรวิไลลักษณ์อินทวัน ได้เป็นประธานกล่าวคำถวายโคมวิสาขประทีป ประธานโคมเอกได้แก่กัลยาณมิตรนาถวิภาเคหะสุขเจริญ กัลยาณมิตรสุริวรรณนันทวงศ์ กัลยาณมิตรบัวเพชรอินทวัน กัลยาณมิตรสิงห์ศรีสงคราม สาธุชนทุกท่านได้เดินเวียนประทักษิณ ทุกท่านต่างปีติใจที่ได้มาสั่งสมบุญสร้างบารมีในวันนี้ และได้สร้างความสุขความแจ่มใส ความเบิกบานใจให้กับทุกๆคน และขอแบ่งบุญนี้แก่ผู้มีบุญทั่วทุกมุมโลกค่ะ และขอประชาสัมพันธ์ถึงผู้มีบุญในเมืองมอนทรีออลทุกท่านนะคะ สามารถเข้าร่วมปฏิบัติธรรมได้ในทุกวันอาทิตย์ ณ วัดภาวนามอนทรีออล ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่ง ห้าหนึ่งสี่ แปดศูนย์ศูนย์ แปดหกสามเจ็ด และ หนึ่ง ห้าหนึ่งสี่ สามห้าเจ็ด หกห้าหนึ่งเก้า
สาธุชนผู้มีบุญ มลรัฐออนตาริโอแคนาดา ได้จัดกิจกรรมงานบุญพิเศษ พิธีจุดโคมประทีป บูชาพระบรมสารีริกธาตุ ฉลองพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พิธีภาคเช้า เริ่มด้วยพระอาจารย์ พระมหาสรรเสริญสุตตชโย นำสาธุชนผู้มีบุญปฏิบัติธรรม เจริญสมาธิภาวนา ทุกท่านได้ทำบุญตักบาตร โดยมีกัลยาณมิตรจินตนาวิลเลียม เป็นประธานกล่าวคำถวายสังฆทาน กัลยาณมิตรลำเพลิงวรโคตร ได้เป็นประธานพิธีอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล กัลยาณมิตรปวินาชูศักดิ์ เป็นประธานถวายกองทุนการศึกษา แด่พระภิกษุสามเณรทั่วโลก พิธีในภาคค่ำ หลังจากทุกท่านได้กลั่นใจให้ใสสว่างสะอาดบริสุทธิ์ดีแล้ว กัลยาณมิตรณัฐธิดา กัลยาณมิตรพิลา กัลยาณมิตรพัชชา ได้เป็นประธานในพิธีถวายโคมประทีป ทุกท่านได้เดินเวียนประทักษิณ และต่อด้วยพิธีบูชาข้าวพระ ขอแบ่งบุญนี้แก่ผู้มีบุญทั่วทุกมุมโลกค่ะ